การปลูกหญ้ากรีนซ้อมพัตต์เขาปลูกกันแบบไหน เขาทำกันอย่างไร ถ้าอยากจะรู้ ให้ดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ Sarawut turf care นะครับ เพื่อนๆครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้พาเพื่อนๆนะครับ ไปดูงานก่อสร้างกรีนซ้อมพัตต์นะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วก็ได้มีการทำบังเกอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ งานก่อสร้างกรีนซ้อมพัตต์ก็ได้ทำโครงสร้างและก็ได้หว่านหญ้ากรีนเสร็จแล้วนะครับ ในงานปลูกหญ้ากรีนนะครับ ก็จะมีขั้นตอนอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆ ตั้งแต่งานปรับพื้นทรายจนถึงงานปลูกหญ้านะครับ ซึ่งถ้าทำผิดขั้นตอนนิดเดียวนะครับ เพื่อนๆ ก็อาจจะมีผลกระทบกับงานดูแลสนามหญ้าของเราในอนาคตได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูว่าขั้นตอนการปลูกหญ้ากรีนเขาทำกันอย่างไรนะครับ เพื่อนๆครับ หลังจากที่เชฟเปอร์ได้ปรับระดับดินตามแบบที่ต้องการแล้วนะครับ จากนั้นก็ต้องมีการวางท่อซับเดรนในกรีนนะครับ เพื่อนๆเพื่อระบายน้ำไม่ให้น้ำขังในกรีนนะครับ รวมถึงก็ต้องขุดวางแนวท่อสปริงเกอร์ให้เรียบร้อย และกลบให้เรียบร้อยทีเดียวก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะทำการ ปูทรายในพื้นที่กรีนนะครับ เพื่อนๆครับ พอวางระบบซับเดรนระบบสปริงเกอร์เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆ จากนั้นเชฟเปอร์ก็จะนำทรายเข้ามาปรับในพื้นที่กรีนก่อนนะครับ ทรายในพื้นที่กรีนก็จะปูหนา 30 เซน ทุกจุดนะครับเพื่อนๆ แต่ทรายบริเวณนอกกรีนรอบๆบังเกอร์ แล้วก็รอบๆพื้นที่กรีนจุดนี้นะครับ ทรายก็จะปูบางลงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงขอบนอกสุดนะครับ ก็จะมีการปูทรายเหลือประมาณ 5 เซนนะครับ วิธีการเช็คความสูงของทรายทุกจุดก็สามารถทำได้ง่าย ๆ ด้วยการใช้เหล็กปลายแหลมนะครับเพื่อนๆวัดความสูงขึ้นมา ให้ได้ 30 เซน จากนั้นก็ใช้เชือกฟางผูกนะครับ จากนั้นก็นำเหล็กปลายแหลมตัวนี้นะครับเพื่อนๆไปเสียบเช็ค แทงในพื้นที่กรีนนะครับ เสียบให้ไปถึงระดับดินนะครับ เชือกฟางที่เหล็กก็จะเป็นตัวบอกว่าทรายที่เราปรับไปนะครับ มีความหนาเกินไป หรือว่ามีความบางเกินไป เราก็สามารถ cut and fill ทรายในพื้นที่กรีนเกลี่ย ให้ได้ตาม contour นะครับเพื่อนๆครับ ในการปรับทรายในกรีนครั้งแรกนะครับ ก็จะเป็นการ ปรับหยาบนะครับเพื่อนๆเชฟเปอร์ก็จะใช้โดเซอร์หน้าของแบ็คโฮไล่ปรับระดับหยาบๆตาม contour กรีนไปก่อนนะครับ หลังจากปรับทรายหยาบแบบคร่าวๆเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเชฟเปอร์ก็จะใช้รถคราดทรายนะครับ เข้ามาปรับเก็บงานละเอียด อีกทีนะครับ แต่ก่อนที่จะใช้รถคราดทรายเข้ามาปรับนะครับเพื่อนๆก็ต้องรดน้ำในกรีนให้ชุ่มก่อนนะครับให้ทรายเซ็ตตัวให้ทรายแน่นนะครับ เพราะถ้าหากว่าไม่รดน้ำให้ทรายเซ็ตตัวให้ทรายแน่นเวลาใช้รถคราดทรายเข้าไปปรับทรายนะครับ ล้อก็อาจจะฟรีรถก็อาจจะติดหล่มจมได้นะครับเพื่อนๆครับ
เดี๋ยวอยู่เอาฟันข้างนอก มันจะอายตรงฟันนี่แหละเอาไปขายตรง จะอายตรงฟันนี่แหละ
ต่อมาในขั้นตอนการปลูกหญ้าก่อนที่จะปลูกหญ้าเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือ ระบบน้ำต้องสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆครับ หญ้าปลูกใหม่ในช่วงแรกก็ต้องมีการให้น้ำเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆโดยเฉพาะหญ้ากรีนที่ปลูกด้วยการหว่านนะครับก็ต้องมีการให้น้ำ ถี่มากเลยนะครับวันหนึ่งก็จะให้น้ำประมาณ4รอบ ผิวหน้ากรีนห้ามแห้งโดยเด็ดขาดนะครับจุดนี้ก็จะมีการวางลายท่อสปริงเกอร์และติดตั้งหัวสปริงเกอร์รอบๆกรีนไว้แล้วนะครับ ตามธงที่ปักไว้สีน้ำเงินจุดนู้นนะครับเพื่อนๆครับ ก่อนที่จะทำการติดตั้งหัวสปริงเกอร์นะครับทางทีมช่างก็ต้องเช็คระบบแล้วก็ blow น้ำออกจากลายท่อให้สะอาดก่อนนะครับเพราะว่าถ้าหากไม่ blow น้ำสิ่งสกปรกก็อาจจะอุดตันอยู่ในท่อทำให้หัวสปริงเกอร์ อุดตันได้ง่ายนะครับเพื่อนๆตอนนี้ทางทีมช่างก็ได้ใส่หัวสปริงเกอร์พร้อมที่จะ รดน้ำหญ้าแล้วนะครับ จุดวาล์วบล็อกที่เพื่อนๆเห็นอยู่จุดนี้ก็จะเป็นวาล์วไฟฟ้า control การทำงานของหัวสปริงเกอร์นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้หัวสปริงเกอร์ก็กำลังทำงานตาม auto timer ที่ได้ ตั้งเวลาไว้นะครับเพื่อนๆครับ สำหรับหัวสปริงเกอร์ก็จะเป็นหัวแบบ part circle เราสามารถปรับมุมปรับองศาการให้น้ำตามที่เราต้องการได้นะครับ หัวสปริงเกอร์สเปคนี้ก็จะกินน้ำประมาณ 12-15 เมตรนะครับ ในการออกแบบระยะการให้น้ำตำแหน่งของหัวสปริงเกอร์ก็ต้องมีการ coverage กันนะครับ หัวสปริงเกอร์ก็ต้อง intercept กันให้ cover ทั้ง พื้นที่กรีนนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับหญ้าที่ใช้ในสนามแห่งนี้หลักๆ ก็จะเป็นหญ้าสกุลเบอร์มิด้านะครับเพื่อนๆหญ้าที่ใช้ปลูกพื้นที่รอบกรีนตัวนี้ก็จะเป็นหญ้าทิปเบ419นะครับ และก็สำหรับหญ้าที่ใช้ในพื้นที่กรีนก็จะเป็นหญ้าพันธุ์เบอร์มิด้า ทิปดรอปนะครับเพื่อนๆครับ หญ้าทิปเบ419พันธุ์นี้ก็จะเป็นหญ้าที่ใช้ในสนามกอล์ฟมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ ข้อดีของทิปเว419 ก็เป็นหญ้าที่ค่อนข้างที่จะทนทานและก็แข็งแรงมากเลยนะครับ เป็นหญ้าที่สานตัวกันได้เร็วมาก ทนกับโรคทนกับแมลงต่างๆ ได้ดีนะครับ แต่ข้อด้อยของหญ้าพันธุ์นี้จากประสบการณ์ของผมนะครับ ก็จะเป็นหญ้าที่ค่อนข้างที่จะมีใบที่อ่อนนะครับ ดังนั้นพวกหนอนกระทู้ก็ชอบเข้ากัดกินทำลายได้ง่ายกว่าพวกหญ้านวลน้อย พวกหญ้าญี่ปุ่นนะครับ มันเป็นหญ้าที่ค่อนข้างที่จะสานตัวกันได้ดี มีการฟื้นตัวที่เร็ว ข้อด้อยของมันก็จะเป็นเรื่องของ ชั้นแทที่จะเกิดขึ้นได้เร็วนี่นั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ ดังนั้นในการดูแลหญ้าพันธุ์นี้ก็ต้องมีการทำเขตกรรมพวก verticut ซอยเอาหญ้าที่ตายสะสมอยู่ออกบ่อยๆนะครับเพื่อนๆครับ การปลูกหญ้าพื้นที่รอบกรีนก็จะใช้หญ้าเบอร์มิวด้า419 ที่เป็นแผ่นมาทำการปูบล็อกพื้นที่รอบกรีนนะครับ เพราะถ้าหากว่าใช้หญ้าหว่านรอบๆกรีนนะครับ พื้นที่ที่เป็นจุด slope จุดนี้ก็อาจจะถูกน้ำฝนไหลบ่าชะล้างลงสู่พื้นที่ต่ำลงหา บ่อพักน้ำตัวนี้ได้นะครับเพื่อนๆ ก็จะทำให้เกิดความเสียหายกับพื้นที่ได้นะครับ และก่อนที่จะปูหญ้าก็ต้องขีดเส้นกำหนดพื้นที่ของกรีนให้ชัดเจนก่อนนะครับ สำหรับหญ้าที่ใช้หว่านทำกรีนก็จะเป็นหญ้าพันธุ์ทิปดรอปนะครับ ในการหว่านก็จะ verticut เอาพวกไรโซม พวกข้อป้อง พวกไหลใต้ดินไหลบนดินเอามาทุกส่วนเลยนะครับ มาทำการหว่านให้เต็มพื้นที่นะครับ ข้อดีของหญ้าหว่านคือมันจะเป็นหญ้าที่สานตัวกันได้ดีมากเลยนะครับ รอยต่อแทบจะไม่มีเหมือนหญ้าปูเป็นแผ่นนะครับ ดังนั้นในการทำให้พื้นผิวกรีนเรียบก็จะทำได้ง่ายกว่าหญ้าที่ ปูเป็นแผ่นนะครับ แต่ข้อด้อยของหญ้าหว่านก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ คือกว่าที่หญ้าจะเขียวแน่นเต็มกรีน ก็ต้องใช้เวลาประมาณ 3 เดือนนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราใช้หญ้าทิปดอฟที่เป็นแผ่นมาปู ก็สามารถเปิดใช้งานได้เร็วนะครับ ประมาณ 1 เดือนก็พัตต์ได้แล้วนะครับเพื่อนๆ ข้อด้อยก็คือรอยต่อของหญ้าก็จะไม่เรียบสนิทนะครับ ดังนั้นก็ต้องรีบบำรุงหญ้าให้แน่น จากนั้นก็ต้องทำการซอยหญ้าออก verticut coring หรือ top dress นะครับ ให้รอยต่อของหญ้าแนบสนิทกันนะครับ หญ้าเบอร์มิวด้าพันธุ์ทิปดอฟพันธุ์นี้นะครับ ก็จะเป็นหญ้าที่ใช้ทำกรีนที่นิยมมากในยุค 90 นะครับ เป็นหญ้าที่มีใบข้อป้องสั้นมากเลยนะครับ ถ้าหากนำมาเทียบกับหญ้าเบอร์มิวด้า 419 ก็จะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็นหญ้าเบอร์มิวด้าพัน 419 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทิปดอฟนะครับเพื่อนๆ จริงๆแล้วหญ้าทิปดรอปตัวนี้นะครับเพื่อนๆ มันกลายพันธุ์มาจากหญ้าทิปกรีน 328 นะครับ มีการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์มาตั้งแต่ยุค 60 แล้วนะครับ แล้วก็เริ่มเป็นที่นิยมมาถึงยุค 90 นะครับ จุดเด่นของหญ้าทิปดรอปคือถ้าหากว่าเรามีการบำรุงให้ดีนะครับ ใบมันก็จะมีสีเขียวเข้ม มีความหนาแน่นสูง สามารถตัดได้สั้นประมาณ 4 มิลนะครับ และอีกอย่างที่ทีมงานเลือกใช้หญ้าทิปดอปตัวนี้นะครับ เพื่อนๆก็เนื่องจากมันเป็นหญ้าที่ไม่มีลิขสิทธิ์ในบ้านเราแล้วนะครับสำหรับข้อด้อยของหญ้าทิปดอปตัวนี้นะครับ เนื่องจากมันเป็นหญ้าที่มีความหนาแน่นเร็วมากเลยนะครับ ถ้าหากว่าเราทำเขตกรรมไม่ถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน verticut coring grooming vertidrain หรือว่างาน topsoil นะครับ หญ้าก็จะล้มเป็นเกลนไม่มีทิศทางทำให้เกิด off type ได้ง่ายนะครับเพื่อนๆครับ การเกิด off type ก็คือพันธุกรรมของหญ้าเริ่มจะไม่นิ่งแล้วนะครับ หลังจากหว่านหญ้าเต็มพื้นที่แล้วก็ต้องใช้จานกดหญ้าให้จมลงไปในทรายให้เยอะที่สุดนะครับเพื่อนๆหญ้าที่ลอยอยู่ข้างบนอาจจะโดนแดดเผาตายได้ง่ายนะครับแต่ว่าหญ้าที่จมอยู่ใต้ทรายนะครับหากมีความชื้นที่เพียงพอหญ้าก็จะเริ่มแตกรากแล้วก็ แตกใบใหม่แทงใบขึ้นมาได้ง่ายนะครับ ในการใช้จานกดหญ้าก็ต้อง กดไปหลายๆทิศทางนะครับ หลายๆ station ให้จมลงทรายเยอะที่สุดนะครับพอกดหญ้าจนจมทรายหมดแล้วก็ต้องใช้ลูกกลิ้งนะครับไล่ บดหญ้ารีดหญ้าให้กลับมาคืนสู่สภาพปกตินะครับ ลูกกลิ้งที่ทำการบดไปก็จะบีบเอาช่องว่างระหว่าง จานกดนะครับบีบทรายเข้าหากันผิวหน้ากรีนก็จะเรียบกลับคืนมา เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆและขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญมากเลยนะครับก็ต้องรีบให้น้ำหลังจากหว่านหญ้าเสร็จนะครับเพื่อนๆซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับ คือผิวหน้าของหญ้ากรีนจะแห้งไม่ได้นะครับโจทย์อยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าผิวหน้าแห้งหญ้าบนผิวหน้ากรีนมีโอกาสตายสูงมากเลยนะครับ หลังจากหว่านหญ้ากรีนเสร็จก็ต้องปักหลักกั้นรั้วรอบๆพื้นที่กรีนหญ้าหว่านนะครับเพราะว่าอาจจะมีสัตว์เลื้อยคลานหรือว่ามีหมามีแมวเข้าไปทำให้เชฟพื้นที่ของ กรีนเสียหายได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นบังเกอร์ตัวนี้นะครับเราก็จะเห็นรอยเท้าของสุนัขนะครับเข้ามาถ้าไม่กั้นไว้นะครับ กรีนก็อาจจะเป็นรอยเท้าสุนัขเกิดความเสียหายได้นะครับเพื่อนๆ สำหรับการหว่านหญ้ากรีนหลักๆก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ หลังจากนี้ไปจนถึง3เดือนก็จะเข้าสู่โปรแกรม Grow in หญ้านะครับการ Grow in หญ้าก็จะมีการให้น้ำที่ถี่มีการให้น้ำที่บ่อยมีการบำรุงปุ๋ยที่เยอะกว่าโปรแกรมปกตินะครับรวมถึงต้องตั้งโปรแกรมตัดให้ได้รอบจนกว่าหญ้าจะพัตต์ได้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆงานปลูกหญ้ากรีนซ้อมพัตต์ก็ ประมาณนี้นะครับดูแล้วก็ไม่ได้ยากเกินไปแต่ก็ไม่ได้ง่ายเกินไปนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมรวมถึงเพื่อนๆที่อาจจะมีโปรเจกต์มีโครงการทำกรีนซ้อมพัตต์ไว้ซ้อมเองที่บ้านนะครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วถ้าหากว่ามีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อเสนอแนะอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับผมที่ใต้คลิปนี้ ได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ Sarawut Turf Care นักดูแลสนามหญ้าครับ